สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามเพจของไอรีนคนไทยในอินเดียนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดียนะคะ วันนี้ไอรีนจะมาอัปเดตนะคะ อาการ Long Covid นะคะ หลังจากที่ไอรีนหายจากโควิดแล้วนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่ไอรีนยังอยู่ในสถานการณ์นะคะของ Long Covid นะคะ ทุกคนไอรีนรู้สึกว่ามันทรมานยิ่งกว่าตอนที่ไอรีนติดโควิดอีกนะคะ ร่างกายไอรีนมันเพลียมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนะ แล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ เวลาไอรีนลุกเดินหรือว่าหยิบจับทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะ ไอรีนก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ย ร่างกายมันรวนนะคะ มันผิดปกติ มันเหนื่อยง่าย แล้วก็หอบ แล้วหัวใจนี่เต้นแรงมากนะคะ หัวใจนี่แทบจะทะลักออกมาเลยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็มีอาการมึนหัวนะคะ มึนหัวเวียนหัวนะคะ เหมือนหัวหมุนนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนะคะ แล้วปวดเมื่อยตามตัวเนี่ย มันปวดจนเข้าข้อเข้ากระดูกจริงๆค่ะทุกคน ไอรีนตอนนี้ก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ แนะนำให้ไอรีนทานพวกวิตามินช่วยนะคะ แล้วก็พวกอาหารที่มีประโยชน์ อย่างเช่นพวกโปรตีนอะไรพวกนี้นะคะ พวกปลา พวกผักสีเขียวผลไม้นะคะ ตอนนี้ไอรีนก็พยายามทานอยู่นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายของไอรีนนะคะ ให้ค่อยๆกลับมาเป็นปกตินะคะ แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพรด้วยนะคะ ไอรีนก็ต้มน้ำตะไคร้นะคะ ขิงแล้วก็ใบเตยรวมกันนะคะ ก็ใช้ดื่มแทนน้ำทุกวันนะคะ ตอนนี้ ก็มันก็เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ก็ยังอาการก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะยังไงไอรินก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามานะคะ ให้กำลังใจไอรินแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ แก่ไอรินในการ ดูแลรักษาฟื้นฟูตัวเองนะคะ ในการเป็น Long Covid ในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ส่วนพวกวิตามินที่ไอรินทานนะคะ ในการฟื้นฟูตัวเองอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็จะมีวิตามินซีนะคะ วิตามินดี วิตามินบีรวมนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดฟูนะคะ ทุกคนที่ช่วยละลายเสมหะนะคะ ตัวนั้นไอรินคิดว่าช่วยไอรินได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้เสียงของไอรินก็เกือบจะเป็นปกติแล้วนะคะ หลังจากที่เสียงออกจะแหบๆนะคะ แล้วก็เหมือนมี เสมหะ เหมือนมีเสลดติดคออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไอรินโชคดีอย่างหนึ่งที่ไอรินไม่มีอาการไอนะคะ ก็มีเป็นบางครั้งนะคะ แต่แบบไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ถี่นะคะ เพราะฉะนั้นไอรินก็เลยไม่ได้ไปหาคุณหมอเพื่อเช็คปอดนะคะค่ะ ตอนนี้ไอรินก็พยายามที่จะกินวิตามินนะคะ แล้วก็อาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายของไอรีนนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ติดโควิดอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อย่าเพิ่ง หมดกำลังใจนะคะคุณจะต้องหายนะคะเราต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะไอรินก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังเผชิญอยู่กับโควิดนะคะณตอนนี้นะคะถ้าไอรีนหายได้ทุกคนก็ต้องหายได้นะคะแต่อาการลองโควิดนี้ไอรีนคิดว่านะคะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะภูมิต้านทานของแต่ละคนว่ามีมากน้อยขนาดไหนนะคะบางคนหายจากโควิดแล้วก็อาจจะไม่มีอาการลองโควิดก็ได้นะคะแต่สำหรับตัวไอรีนเองนะคะร่างกายอาจจะอ่อนแอนะคะไอรีนก็ เลยต้อง มาผจญกับลองโควิดนะคะทุกคนแต่มันก็จะต้องหายนะคะถ้าเราดูแลตัวเองนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทานพวกวิตามินร่วมด้วยนะคะช่วยได้นะคะ ก็ มันจะมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะทุกคนก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายหนักๆนะคะก็ ยืดเส้นยืดสายไปนะคะเพราะว่าการยืดเส้นยืดสายเนี่ยก็จะช่วยให้ พวกกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อตัวของเราเนี่ยได้ผ่อนคลายนะคะได้ยืดหยุ่นนะคะไอรีนรู้สึกไอรีนจะมีอาการปวดตั้งแต่ ตรงนี้นะคะท้ายทอยนะคะสะบักไหลลงไปหลังนะคะแล้วก็ปวดตั้งแต่ หัวเข่าลงไปนะคะจนถึงปลายเท้านะคะแล้วก็แขนนะคะมาถึงปลายมือนะคะที่ไอรีนรู้สึกว่ามันผิดปกติคือมันปวดแล้วก็มันปวดเข้ากระดูกปวดเข้าไปในข้อนะคะอันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงจากเชื้อโควิดนั่นเองนะคะ ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันนะคะก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะสุขภาพนี้เราหาซื้อไม่ได้นะคะทุกคนมีเงินทองเยอะมากขนาดไหนก็หาซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้นะคะเราต้องใส่ใจและดูแลตัวเองนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจไอรีนเสมอมาค่ะ